ไม่เขาขายอะไรอ่ะทำไมถึงคิวยาวขนาดนี้ถามหน่อย
ขายโรตีครับ
โรตีแบบไหน
โรตีได้รางวัลมิชลินไกด์
อ๋อเหรอ
มันดังครับ
จากไหน พี่ก็งงพี่จะ ทำไมมันยาวขนาดนี้
ผมก็มาผมก็ชอบครับ
ผมมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็มาตาม
ก็บอกว่าคิวยาวขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยแล้วต้องจดยังไงเขาถามว่าจดหรือยังพี่ก็ไม่รู้จดแบบไหนล่ะ
เดี๋ยวก็เอากระดาษมาให้จดครับ
โอ้โหคิวยาวปานนี้แล้วเขาขายทีละกล่องละเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
<laughs>
ไม่เคยมากินเหมือนกันครับ
พี่เห็นแล้วก็แปลกขอถ่ายแล้วจะจดแบบไหนวะเนี่ยแล้ว ไม่เคยเห็นนะคะว่าเขารอคิวยาวขนาดนี้นะคะนี่คิวรอคิวซื้อโรตีนะคะโรตีที่เชียงใหม่ค่ะ แปลกมากไม่เคยเห็น <laughs> ดูคิวค่ะคิวยาวมากอันนี้เว้นวรรคมาเฉยๆแล้วก็มาต่อตรงนี้นะคะ มาเป็นอย่างนี้ ก็คือโรตีป้าเดนะคะเขาได้รางวัลอะไรไม่รู้เขาบอกว่า นี่ค่ะ เป็นโรตีกรอบนะคะ เขาได้รางวัลจากมิชลินนี่นะคะบิ๊กกรุ๊ปนี่2021 22 23 24 25นะคะ คือได้รางวัลนะ เพราะฉะนั้นคนก็เลย มารอซื้อเราจะรอไม่ไหวหรอกค่ะเพราะว่ามัน คิวยาวมากดูคิวค่ะคิวยาวมากนะคะ นี่คิวซื้อโรตีค่ะโรตีที่เชียงใหม่นะคะอยู่แถวใกล้ๆตรงไปประตูท่าแพนะคะ <laughs> แปลกจริงๆไม่เคยเห็นค่ะ ไม่ทานแล้วค่ะเราคิวรอคิวไม่ไหวนะคะ